เสียงฉันประหลาดสุดๆเลย แล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าน่ารักงั้นเหรอ เขาพูดถึงฉันงั้นเหรอ หรือว่าหมายถึงกิ๊บติดผมอะ บางทีอาจจะพูดถึงกิ๊บติดผมก็ได้ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ใจเย็นๆสิ ฉันแค่ต้องตอบเขาไปว่า เน็กไทนายก็ดูดีนะ หรืออะไรประมาณนั้นน่ะ ใช่แน่ๆเขาคงพูดถึงกิ๊บติดผมนั่นแหละ ฉันแค่คิดไปเองว่าเขาพูดถึงฉันน่ะ ที่บอกว่าน่ารักเนี่ย หมายถึงกิ๊บติดผมงั้นเหรอ
มะ ไม่ใช่อย่างนั้น
เอองั้นหมายถึงอะไรล่ะ ฉันเหรอ
ก็หมายถึงเธอนั่นแหละ
เออ เอ้ยเขาบอกว่าฉันน่ารักด้วยล่ะ เขินจังววันนี้ก็ใกล้จะหมดวันแล้ว ถ้าพรุ่งนี้ได้อยู่ด้วยกันอีกก็ดีสิ ฉันต้องพูดกับเขาว่าพรุ่งนี้ไปด้วยกันอีกนะ ว่าวันพรุ่งนี้ เราสองคน ไม่เอานะ ฉันแค่ต้องพูดชวนเขาเท่านั้นเองอะแต่ทำไมถึงฉันถึงพูดไม่ออกกันนะ จะใจเย็นๆสิ ฉันแค่ต้องพูดว่าพรุ่งนี้พวกเราสองคนไปด้วยกันอีกนะแค่นั้นเองอะ ใจเย็น ทำตัวให้ดูปกติเข้าไว้ ไว้พวกเราสองคนมาด้วยกันอีกนะ พูดออกไปแล้ว พระเจ้าช่วย ใจฉันเต้นเร็วจนไม่เป็นจังหวะแล้วเนี่ย แต่แต่ถ้าเขาตอบปฏิเสธล่ะ ฉันคงคิดมากไปเอง เขาไม่น่าจะตอบปฏิเสธหรอก
อืม แน่นอน ไว้มาด้วยกันอีกนะ
เยี่ยม เออ แล้วก็
หา
พรุ่งนี้น่ะ ฉันอาจจะติดกิ๊บตัวเดิมมาด้วยละมั้ง
อ่ะ อืม อย่างนั้นก็น่าจะดีนะ
น่ารัก เอาแล้วเว้ย damage ฉันรุนแรง
กองอวย กลุ่มเพื่อนบวกคนที่อยู่แถวนั้น วันที่สองจบ